สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมนการเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกนะครับ การโกหกนะครับมายานะครับหลอกล่อ และลวงตา ในสังคมโลกมนุษย์เรา อันนี้คือวิถีทางของมารนะครับที่จะครองอำนาจนะครับ หลายท่านนะครับเคยเจอไหมครับนะลักษณะของบุคคลผู้คนนะครับ ที่ใช้การโกหก มายาครับสร้างภาพ หลอกล่อนะครับและลวงตา ในสังคม แน่นอนครับถ้าเราดูจากข่าวสารในช่องต่างๆ เราก็บอกว่าก็คือสิบแปดมงกุฎนั่นเองนะอันนั้นคือมารเขาเรียกว่ามารอย่างกระจอกนะมารอย่าง ไม่มีอำนาจนะไม่ได้เป็นมารระดับสูงนะมารแบบ ระดับแบบลูกสมุนนะกระจอกเลยหรือว่าเราจะบอกว่าเป็นมารพื้นๆนะที่เรียกว่าสิบแปดมงกุฎ บางทีก็จะมาชักชวนในการลงทุนนะในการซื้อสินค้าแล้วก็หลอกล่อว่าเราจะได้ประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วถึงเวลาก็ไม่ใช่นะครับบางคนก็ใช้วิธีการหลอกล่อโดยใช้ความโลภ นะโดยความหลงเนี่ยมาหลอกล่อผู้คน เช่นมาซื้อสินค้าอย่างนั้นสิซื้อสินค้าอย่างนี้สินะมีสลากจับด้วยนะถ้าจับแล้วจะได้อย่างนู้นได้อย่างนี้ ก็คืออาศัยความโลภของมนุษย์นะครับมาหลอกล่อ โดยเฉพาะหลอกล่อคนจนนะครับนะคนที่ไม่มีหรือคนที่อยากได้อยากมีอยากเป็น นะนี่คือวิถี ทางของมารนะครับที่จะครองอำนาจถ้าเป็นในระดับ มารแบบกระจอกนี่ก็คือ ครองอำนาจแบบง่ายๆครับก็คือยึดครองทรัพย์สินเรานั่นเอง แต่ถ้าเกิดถัดขึ้นมานะก็เป็นมารมีระดับหน่อย นะถ้ามีมารมีระดับหน่อยก็จะมีวิธีการหลอกล่อที่แนบเนียน อย่างที่เราเคยเจอเห็นไหมครับในเรื่องของ Forex นะครับเรื่องของ การลงทุนในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะ ว่าลงทุนได้ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับต่อเดือน นะ ก็เรียกว่าเป็นพันเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะที่เรา ได้ฟังข่าวในปีที่แล้วนะครับ นะผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ละนะจำได้ว่ามี Forex ที ดี นะไม่ทราบว่าจับตัวตามจับได้แล้วหรือยังนะ อีกอันนึงก็รู้สึกว่าจะเป็น เกี่ยวกับแชร์สักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับแชร์ลูกโซ่ นะที่บอกว่า ถ้าลงทุนแล้วนะจะแตกดอกออกผลเนี่ยมากมาย อันนี้ก็จะเป็นมาในระดับที่มีระดับขึ้นมาหน่อยนึงนะวงเงินนี่หลายร้อยล้านหลายพันล้านบาทนะครับ แล้วถ้าระดับสูงกว่านั้นล่ะครับ ก็อาจจะแฝงตัวนะอยู่ในหน่วยงานที่มีอำนาจนะก็จะมีการโกหก การโกหกก็คือไม่ได้พูดความจริง จะมีการใช้มายาภาพนะภายนอกอาจจะเป็นคนดี เบื้องหลังอาจจะเป็นคนไม่ดีนะครับ มีมายานะไม่ตรงไปตรงมานะพูดอย่างทำอีกอย่างหนึ่งนะพูดอีกอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เรียกว่ามีมายาแล้วก็การหลอกล่อ การหลอกล่อแปลว่าอะไรครับ ก็ไม่มีศีลธรรมไม่มีสัจจะนะก็รับปากไปพร่ำเพรื่อนะครับ รับปากไปเพื่อให้ได้รับการเลือกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยงานต่างๆนะเพื่อจะได้มีอำนาจ แล้วก็มีการรับลวงตานะครับนะทำให้ดูภาพภายนอกเนี่ยเป็นมีความน่าเชื่อถือนะครับ บางทีอาจจะไปดูเป็นคนดีมีศีลธรรมนะที่เราเห็นตามข่าวนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอันนี้เป็นวิถีทางนะการโกหกมายาหลอกล่อแล้วก็หลอกลวงเนี่ยอันนี้เป็นวิถีทางของมารนะครับที่เขาจะครองอำนาจ แต่ว่าครองอำนาจไปเพื่ออะไรครับก็เพื่อประโยชน์ก็คือเพื่อผลประโยชน์ ก็คือเพื่อวัตถุสิ่งของเพื่อเงินทองนะครับทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นในโลกใบนี้นะเราจะเชื่อใครได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้อะนะใครเป็นมารแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณเห็นน่ะวิถีทางแบบเนี้ยที่ตามที่ผมเล่ามา ก็คือการโกหก การสร้างภาพมายา การหลอกล่อนะครับ แล้วก็การลวงตา อันนี้คือวิถีทางของมาร การโกหกเนี่ยจริงๆก็ดูไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีโอกาสไปอยู่ร่วมกับเขานะหรือว่าไปติดตามนะเขาสักระยะหนึ่ง เราก็จะเห็นนะว่ามีการโกหกนะพูดกลับไปกลับมา พูดหลอกลวงนะพูดอย่างทำอย่างนะไม่มีสัจจะอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นลักษณะของเขาคงเรื่องราวนะที่จะเป็นวิถีทางมารเกิดขึ้นอันนี้คือวิธีการล่อหลอกล่อลวงของเขา แล้วทำยังไงครับเราถึงจะไม่ติดกับดักนะถูกเขาโกหกมายาหลอกล่อแล้วก็ลวงตาเรา ก็เพราะตัวเราต้องมีสติปัญญาครับ แต่ผมเคยบอกแล้วว่าสติปัญญาไม่ใช่คือการเรียนหนังสือเก่งนะฮะไม่ได้แปลว่าเราเรียนหนังสือเข้ามหาวิทยาลัยดีๆนะครับ ได้เกรดดีนะจบศาสตร์นะสูงเป็นแพทย์เป็นวิศวกรนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะนักบัญชี นักบริหาร แล้วจะบอกว่าอันนั้นคือสติปัญญาไม่ใช่ นั่นคือเราจะเรียกว่าความรู้ความจำหรือเรียกว่าสัญญาทางโลกนะครับในการจดจำมีทักษะในการคิดคำนวณทางโลก แต่ไม่ใช่สติปัญญาทางธรรมนะครับ มารจะหลอกล่อ มารจะต้องใช้กิเลสตัณหานะซึ่งมารมีความชำนาญนั่นเองนะในการหลอกล่อนะให้กิเลสมาในจิตใจมนุษย์ทำงาน ให้มนุษย์ผู้นั้นอยู่ภายใต้อำนาจความโลภความหลง เพราะฉะนั้นนะครับผู้ใดมีสติปัญญาเพราะอะไรครับ ต้องเจริญสติภาวนาครับสติปัญญาไม่ได้เกิดขึ้นเองนะฮะต้องเจริญสติภาวนาเห็นจิตใจตนเอง ว่าจิตใจตนเองเนี่ยขณะนี้มีสภาวะอะไรนะเป็นกุศลหรืออกุศล มีความโลภความโกรธความหลงในจิตใจไหม หรือว่ามีสติปัญญาคุ้มครองรักษาอยู่นะซึ่งผมเคยบอกนะครับผลที่ให้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้ามารใช้วิถีทางของมารเนี่ยเข้ามาหลอกล่อเรา ใช้ความโลภความหลงมาหลอกล่อเรา ถ้าเรามีสติปัญญาคุ้มครองอยู่ เราก็จะไม่ถูกการหลอกลวงนะครับ เขาโกหกเราเราจะรู้ แต่เราจะไม่พูดนะ แต่ว่าเราไม่ถูกหลอกนะเขาอาจจะสร้างมายาภาพหลอกล่อลวงตาเรานะครับ แต่เราก็ไม่หลง เพราะว่าเรามีสติปัญญานะครับอยู่ในจิตใจคุ้มครองอยู่ หรือพูดง่ายคือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองอยู่ในจิตใจนะครับ เราเดินอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ เราก็ไม่หลงทางไปไม่เขวไปตามทางวิถีทางของมารนะครับ เมื่อเราไม่หลงไปไม่เขวไป เราก็ไม่ตกเป็นทาสของมารนั่นเอง ก็มีอิสระเสรีภาพนะครับ ส่วนมากสิ่งต่างๆในโลกนี้เขาจะหลอกล่อเราด้วยความหลงอ่าเดี๋ยวมอบตำแหน่งให้ เดี๋ยวมอบอำนาจให้ เดี๋ยวมอบทรัพย์สินเงินทอง มอบนู่นนี่นั่นให้นะเขาเรียกว่าเป็นวิธีการนะครับในการหลอกล่อล่อลวง ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้เจริญสติภาวนาก็เรียกว่าเกือบจะร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็จะติดกับดัก ยกตัวอย่างเช่นสินเชื่อนะ อย่างสสถานสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่นะขาดสติปัญญาเนี่ยครับนะมีความโลภนะอยากได้ มีความหลงในวัตถุอยากได้สิ่งของต่างๆนะหรือว่าเอามาประดับแต่งตัวแต่งตัวตนของตัวเองนะครับ หลงในตัวตนตนเองเนี่ยนะให้ดูดีมีคลาสก็ยอมที่จะไปใช้สินเชื่อนะกู้สินเชื่อต่างๆซึ่งทางผู้ปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะครับก็ยินดีอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าเขามีลูกค้าเข้ามา นะแต่บางทีนะครับ ลูกค้าที่ไม่ควรจะผ่านเครดิตนะบางทีก็ปล่อยผ่านนะครับร่วมมือกัน คือมารในจิตใจนี้ทำงานร่วมกัน คนปล่อยกู้นะครับก็ไม่สุจริตในหน้าที่ตัวเองว่าคนที่มากู้นี่ไม่ควรผ่าน นะคนที่มากู้เองเนี่ยนะก็ขาดสติปัญญานะที่ไม่ทราบว่าจริงๆเราไม่ควรจะเสพบริโภคมากเกินไปไม่ควรสร้างหนี้สินนะครับก็ไปกู้ ร่วมมือกันฮะ ทั้งผู้กู้และผู้ให้กู้นะ ถูกกิเลสมารครอบงำจิตใจทั้งคู่เลยนะสุดท้ายก็ปล่อยแล้วสุดท้ายก็เป็นหนี้เสียหนี้เน่า แล้วก็สร้างปัญหาให้ระบบเรานึกถึงว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถ้าเป็นเพียงแค่คนสองคนเราถ้าทั้งสังคมมันเป็นแบบนี้แหละครับมันก็คงวุ่นวายน่าดูนะซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกนะวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่เกิดขึ้นจากปัญหาหนี้สินที่มากกว่า จี ดี พี ถึงสามเท่าตัวเนี่ยมันเกิดมาจากอำนาจลวง วิถีทางของมาร นะครับ ซึ่งตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ กิเลสมารในจิตใจ นะครับส่วนมารภายนอกก็คือผู้ที่ใช้กิเลสตัณหา ในการบริหารจัดการนะครับโดยการโกหกมายาหลอกล่อและลวงตา เพื่อได้อำนาจมาครอบครองนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราจะนะตกเป็นทาสนะของมารภายในและมารภายนอกหรือไม่มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับมีสติปัญญาหรือไม่ นะและสามารถที่จะ แยกแยะกุศลอกุศล มีอำนาจต้านทานความโลภความโกรธความหลงมากน้อยเพียงใด บางทีก็อย่าไปโทษข้างนอกครับ ถ้าเรามีสติปัญญาเนี่ยใครจะมาหลอกล่อล่อลวงอะไรเราเนี่ย ก็หลอกล่อเราไม่ได้หรอกครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย เขามาหลอกล่อตรงจุดความอยากได้อยากมีอยากเป็นในจิตใจเรา บางทีก็หลอกล่อด้วยกามตัณหาบางทีก็หลอกล่อด้วยภวตัณหาและวิภวตัณหา แล้วเมื่อเราขาดสติปัญญาคุ้มครองเราก็ติดกับดักก็กลายเป็นทาสของมารไปนั่นเองนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะทุกท่านนะควรจะมีสติปัญญา นะส่งเสริมสติปัญญาเดินบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการแล้วจะรอดปลอดภัยจากภัยอันตรายในโลกนี้นะครับ และจากการล่อลวงของมารนั่นเองใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ